Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ของเกม Genshin Impact ใน patch 4.6 นั่นเองกับตู้กาชาท่านพ่อว่าที่ DPS ระดับ top tier ของเกมเลย หลังจากที่เราคอยกันมาอย่างยาวนานในที่สุด Genshin ก็ได้ประกาศข้อมูล patch 4.6 อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะและแน่นอนว่ามีตัวใหม่ที่หลายคนรอคอยเข้ามาด้วยนั่นคือ Arlecchino หรือท่านพ่อของพวกเรานั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าโหดแน่นอนนะเอฟเฟกต์สวยตระการตาสุดๆ และใน patch นี้เองครับตัวละครที่ rerun เข้ามาในตู้ก็เก่งมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไม่ได้ไม่รู้จะเปิดใครดี คลิปนี้มีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอน แล้วเราจะมาสรุปกันท้ายคลิปเช่นเคยว่าลำดับที่ lakoi เชียร์ให้เปิด 1 2 3 4 มีอะไรบ้าง และเพราะอะไรนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นก็ขอฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้เช่นเคยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ และฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มกันที่ตู้ครึ่งแรกของ patch 4.6 ก็คือ Arlecchino และ Lyney นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นตู้ครอบครัวที่มากันทั้งพ่อทั้งลูกพร้อมกันเลยนะฮะซึ่งเรามาพูดถึงตัวใหม่ Arlecchino กันก่อนดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง และเก่งขนาดไหน ถ้าดูจากสกิลความสามารถของ Arlecchino แล้วเนี่ยก็คือเป็นตัวละครตำแหน่งทำ damage แบบยืนสนามแน่นอนเลยนะที่เน้นการโจมตีปกติและใช้โจมตีเป็นหลัก ซึ่งจะได้เห็นแอนิเมชันการโจมตีเนี่ยโอ้โหแอนิเมชันนี่ค่อนข้างเร็ว และสวยงามมากๆเลยเท่มากด้วยนะแต่ก่อนจะพูดถึงสกิลของ Arlecchino เนี่ยเราต้องพูดถึงเรื่องของบ่วงพันธชีวันหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Bond of Life ก่อนนะเพราะมันเป็นหัวใจหลักสำคัญในการเล่นตัวละครตัวนี้เลยก็ว่าได้ สถานะบ่วงพันธชีวันหรือ Bond of Life เนี่ยเป็นสถานะที่เวลาเราติดอันนี้มันจะห้ามเราฮิวนั่นเองโดยมันจะเป็นหลอดสีแดงๆรอบหลอดเลือดของเราเป็น debuff นะ debuff หมายถึงว่าสถานะที่ไม่ค่อยดีนะที่พบได้ในเกมจาก fatui ที่เป็นเจ๊แฝดของฟอนเทนและอาวุธของเมืองฟอนเทนด้วย ซึ่งถ้าเป็นตัวละครอื่นเนี่ยต้องโดนมอนตี หรือต้องใช้อาวุธเมืองฟอนเทนก่อนถึงจะติดสถานะนี้ได้นะฮะแต่ Arlecchino สามารถทำให้ตัวเองติดสถานะนี้ได้เลยเอาแล้วถามว่าติดทำไมล่ะสถานะบ่วงพันธชีวันของ Arlecchino มีประโยชน์ยังไงง่ายๆเลยก็คือเมื่อ Arlecchino เนี่ยมีบ่วงพันธชีวันมากกว่าหรือเท่ากับสัดส่วนหนึ่งของปริมาณพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง การโจมตีปกติ การชาร์จโจมตี หรือแม้แต่การโจมตีพุ่งลงมาจากอากาศทั้งหมด จะถูกแปลงเป็นความเสียหายไฟที่ไม่สามารถซ้อนทับด้วยธาตุอื่นได้ หรือก็คือเคลือบไฟแบบเคลือบไปเลยนั่นเองนะ และเมื่อถืออยู่ในสถานะนี้ การโจมตีปกตินะจะใช้บ่วงพันธชีวันบางส่วน เพื่อสร้างความเสียหายมากขึ้น และลด cooldown ของสกิลธาตุลงจำนวนหนึ่งด้วย ง่ายๆ สรุปเลยก็คือ ยิ่งไอตัวหลอดสีแดงๆเนี่ยบ่วงพันธชีวันของ Arlecchino มีมากเท่าไหร่ การโจมตีปกติก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเอง และก็เคลือบไฟด้วยนะ ทีนี้เราสามารถเข้ามาในสถานะนี้ได้ยังไง คำตอบก็คือสกิลธาตุนั่นเองนะ เมื่อกดใช้สกิลธาตุเนี่ย Arlecchino จะทำการแปะสัญลักษณ์ใส่มอนหนึ่งครั้งนะครับที่ชื่อว่า Blood Debt Directive นะ เมื่อกดชาร์จโจมตี Arlecchino ก็ทำการดูดซับและล้างไอตัว สัญลักษณ์ที่แปะมอนไว้เนี่ยล้างออก แล้วเราล้างมาปุ๊บเราก็จะได้เกจบ่วงพันธชีวันมา อันนี้คือวิธีในการที่จะได้ไอตัวเกจอันนี้นะ ก็คือแปะ skill ธาตุและชาร์จโจมตีก็จะได้เกจมาแล้วพอได้เกจมาปุ๊บก็เคลือบไฟอาวุธเรียบร้อย ก็สามารถกดโจมตีธรรมดาแบบรัวๆมันๆได้เลย อารมณ์มันจะคล้ายๆกด skill ธาตุเพื่อเคลือบไฟให้อาวุธคล้ายๆฮูเต่านั่นแหละ แต่แค่มีเงื่อนไขยุ่งยากกว่าหน่อย ทีนี้มีความคล้ายฮูเต่าอย่างคือเวลาฮูเต่ากด E เนี่ยเลือดลดถูกไหมเวลา arlecchino เนี่ยกด E แล้วก็ได้ไอเกจพันธะอันนี้มาเนี่ยมันก็จะเหมือนแช่เลือดตัวเองทำให้ไม่สามารถฮิวตัวเองได้เลยนะ ทีนี้ถ้าเลือดน้อยมากจะตายแล้วทำไง ก็สามารถล้างออกได้นั่นเองด้วยถ้าไม่ตายนะ เวลากดใช้ถ้าไม่ตายเนี่ย arlecchino จะทำการสร้างความเสียหายไฟวงกว้าง จากนั้นก็จะรีเวลา cooldown ของ skill ธาตุและฟื้นพลังชีวิตตัวเอง ตามสะสมพลังโจมตีพร้อมกับล้างสถานะบ่วงพันธชีวันออกด้วยนะฮะ ก็คือเหมือนถ้าไม่ตายเนี่ยเอาไว้ reset เลย เอาไว้ล้างไอการห้ามฮิวออกแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมา คล้ายๆกับฮูเต๋าเลยนะ เวลาฮูเต๋าฟาดผีเนี่ยก็เพื่อฮิวเลือดเช่นกัน ซึ่งตัว skill ติดตัว passive skill เนี่ยก็อวยพลังตัวนี้ทุกอย่างเลยนะ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยก็คือเมื่ออยู่ในการต่อสู้ arlecchino จะได้โบนัสความเสียหายไฟ และฟื้นฟูพลังชีวิตผ่าน Blue Moon Rising หรือถ้าไม่ตายได้เท่านั้นนะ แปลว่าอะไรแปลว่าตอน arlecchino อยู่ในสนามเนี่ยตอนสู้อยู่ ตัวละครอื่นฮิวให้ไม่ได้นะ ต้องใช้ถ้าไม่ตายฮิวเลือดเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวฮิวที่วางไว้อย่างเช่นโคคุมิที่วางเมกะพูนไว้อย่างเงี้ยก็ไม่สามารถใช้ได้นะ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ใส่มาทำไมเหมือนกัน แต่คงบังคับแหละบังคับการจัดตี้ประมาณหนึ่งนะฮะ อันที่ 2 คือเมื่อเอาชนะศัตรูที่มี Blood Debt Directive หรือไอตัวสัญลักษณ์ของ skill ธาตุเนี่ยจะเติมเกจบ่วงพันธชีวันให้ arlecchino ทันทีเลย อันนี้ก็ทำให้เล่นได้ต่อเนื่องขึ้นนะแบบกด E แล้วก็ตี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 ต่อได้เลย แล้วก็อันที่ 3 คือยิ่งพลังโจมตีของ arlecchino เยอะมากเท่าไหร่ ความต้านทานธาตุทั้งหมดและความต้านทานกายภาพก็จะเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเอาง่ายคือมันเป็นตัวยืนสนามยืนตีที่มีความอึดพอสมควรนั่นเองนะฮะ และเกือบลืมอันนี้ arlecchino มีความสามารถพิเศษอันหนึงด้วยคือเวลากดชาร์จโจมตีเนี่ยตัว arlecchino จะมีวิธีการเคลื่อนไหวแบบพิเศษคือสามารถลอยได้นะข้ามน้ำข้ามทะเลได้ ที่สำคัญเลยคือทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นมากๆ ใช้สำรวจ map สะดวกขึ้นด้วยนะ จากที่ดู skill ความสามารถโดยรวมของ arlecchino เนี่ยวิธีการเล่นก็ไม่สามารถเล่นถอดสมองได้ซะทีเดียวนะแน่นอนมันดูแล้วไม่ได้เล่นยากเท่าแบบพี่แต้มอย่างเงี้ยที่ต้อง combo ต้องคอยนับดูกระจก แต่อย่างน้อยเนี่ยของพี่ arlecchino เนี่ยก็คือต้องคอยบริหารหลอดบ่วงพันธชีวันให้เต็มอยู่ตลอดเวลานะให้มันเยอะๆเนื่องจากจะได้เคลือบธาตุอาวุธแล้วตีแบบแรงๆนั่นเอง วิธีเล่นก็จะมาว่ากด skill ธาตุปุ๊บแปะ debuff ใส่กดใช้โจมตีดูดเกจมาให้ได้บ่วงพันธชีวัน แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนเกจหมด หรือแบบจะตายอย่างเงี้ยแล้วกดทำให้ตายเพื่อเติมเลือดแล้วก็ reset cooldown skill ธาตุแล้วก็วนไปใหม่ ซึ่งการที่เขาฮิวไม่ได้เนี่ยนอกจากจะทำให้ตายเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะเพิ่มความสำคัญของตัวโล่เข้ามา อย่างเช่นจงหลีเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเล่นคู่กับ arlecchino ได้ดีมากๆเลยคือเปิดโล่ให้จะได้ยืนตีง่ายๆนะฮะโดยรวมๆแล้วเนี่ย arlecchino ก็เป็นอีกหนึ่งตัวธาตุไฟที่โหดมากแน่นอนนะอาจจะระดับเดียวกับฮูเต๋าหรือไม่แน่อาจจะแรงกว่าด้วย เพราะว่าตัวคูณ damage เนี่ยต้องเยอะแน่นอนนะยิ่งแบบแอนิเมชันเท่ขนาดนี้นะแล้วเป็นตัวละครที่เน้นแป้ง attack เป็นหลักด้วย คือแดงแน่ๆไอดีไหนที่ขาดหรืออยากได้ main DPS ธาตุไฟเนี่ย arlecchino น่าสนใจมากๆนะแล้วผมคิดว่าคนที่อวยพี่อเล็กเนี่ยก็น่าจะเยอะแต่เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัว DPS ธาตุไฟเนี่ยเยอะแล้วนะ อย่างเช่นฮูเตาที่หลังๆก็เก่งขึ้นด้วยนะฮูเตาโยมิยะ หรือแม้แต่เซียงหลิง เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยไอดีที่เป็นสายฟรี และมีเซียงหลิงที่ปั้นมาเยอะๆแล้วเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมต้องเปิดพี่ arlecchino คือไม่จำเป็นนะเพราะว่าธาตุไฟมันเป็นธาตุที่ค่อนข้างคือเซียงหลิงมันเป็น god เกินไปอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเก็บเพชรไว้เปิดอะไรก็ตามที่จะ rerun หรือตัวอื่นน่ะสามารถทำได้เช่นกันแต่ ID ไหนที่ไม่มีตัวไฟเลยหรือเพิ่งมาเล่นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัว damage ไฟที่ใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะ ทีนี้ต่อมาอีกตัวหนึ่งของตู้เครื่องแรกคือ Lyney นั่นเองนะจุดเด่นหลักคือเป็นตัวละครที่ทำ damage ไฟก้อนใหญ่ในเวลาสั้นได้แรงมากๆจากการเก็บ stack ชาร์จโจมตีที่มันเป็นรูปหมวกอยู่ข้างๆเนี่ยสูงสุดได้2 stack เลยเวลาชาร์จโจมตียิงออกไปเนี่ยก็จะมีการสร้างเจ้าหมวกแมวเหมียวยิ้มกริ่มออกมายั่วยุศัตรูได้อีกด้วยส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย Lyney จะทำการแปลงร่างเป็นหมวกวิ่งไปชนศัตรูซึ่งทำ damage ไฟได้แรงมากๆแล้วก็จะยิ่งแรงอีกถ้าเล่นคู่กับ passive skill นะก็คือเวลาของ Lyney เนี่ยสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากธาตุไฟก็คือโดนธาตุไฟแปะบนหัวนั่นแหละจะแรงขึ้นถึง 60% และถ้ามีตัวละครธาตุไฟส่วนตัวในทีมจะแรงขึ้นอีกเป็น 100% ที่บอกเลยว่าโอ้โหเยอะมากนะคือ Lyney เนี่ยเอาจริงนะถ้าจัดตี้ตามเงื่อนไขเนี่ยคือเป็นตี้ตัวไฟเยอะๆหน่อยแค่ C0 ก็แรงมากบ้าบอแล้วนะทำ damage หลักแสนหลักล้านได้เพียงแค่ไม่กี่วิเท่านั้นเลยแต่ว่า Lyney เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นถอดสมองไม่ค่อยได้เพราะต้องคอยกดชาร์จยิงด้วยนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสายชอบกดรัวๆสายถอดสมองอ่ะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แล้วก็เรื่องทีมก็ไม่ค่อยเหมาะอีกเพราะว่ามันต้องเล่นตี้ mono ไฟเท่านั้นแหละถึงจะแรงทำให้ ID ใหม่ก็อาจจะไม่เหมาะด้วยนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าแล้วอวยด้วยเนี่ย Lyney ก็คือ DPS ที่ดีอันดับต้นๆของเกมเลยนะฮะซึ่งถ้าดูจาก tier list ตอนนี้ Lyney คือ tier เดียวกับฮูเต๋าเลยคือแรงมากๆแต่สุดท้ายแล้วตำแหน่งค่อนข้างทับกับ arlecchino นะคือดีไม่ดีอาจจะเล่นด้วยกันได้เลยแต่ว่าถ้าเปิดทั้ง2ตัวเนี่ยผมว่าน่าจะเปลืองไปหน่อยถ้าเกิดเป็น ID ที่ตัวยังไม่ครบนะฮะ มากันต่อที่ตู้ข้างหลังของ patch 4.6 ตัวแรกครับก็คือ wanderer นั่นเองนะตัวละคร main DPS ธาตุลมที่เล่นสนุกเล่นมันและเก่งมากตั้งแต่ C0 จุดเด่นหลักของ wanderer คือสามารถโจมตีอย่างรวดเร็วและรุนแรงจากกลางอากาศได้จาก skill ธาตุของเขานั่นเองที่เวลากดใช้เนี่ยจะเป็นการลอยขึ้นกลางอากาศแล้ว buff ให้การโจมตีปกติแรงขึ้นและกว้างขึ้นส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยเป็นการเหยียบอากาศทำ damage หมู่ได้แรงมากๆเพราะฉะนั้นจุดเด่นของ wanderer เนี่ยก็คือนี่แหละการลอยได้นี่แหละที่มันดูแปลกกว่าตัวอื่นนะซึ่งทำให้เราสามารถเอาไปสำรวจวิ่งแบบสบายมากๆคือสามารถลอยขึ้นในแนวดิ่งได้ด้วยนะโดยการใช้พลังงานพิเศษที่ได้มาตอนกด E นะแล้วพอกด E ปุ๊บก็ยิงแรงด้วยใช้เคลียร์มอนตามข้างทางสบายๆเพราะฉะนั้นสำหรับ ID ใหม่ผู้เล่นใหม่เนี่ย wanderer ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเพราะว่าเล่นง่าย damage แรงตั้งแต่ C0 ใช้สำรวจโลกเนี่ยก็ดีมากๆเลยเวลาผู้เล่นใหม่มันต้องสำรวจโลกเยอะไงก็คือค่อนข้างเหมาะเลยนะแต่ว่าใน RB ปัจจุบันนี้เนี่ย wanderer ก็แอบตก meta ได้ไปเยอะเลยเพราะด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่ทำ damage แบบเรื่อยๆไม่ได้มีก้อนใหญ่อะไรนะถ้าไม่ตายก็ประมาณนึงทีมเนี่ยก็แอบ fix พอสมควรคือต้องมีเพื่อนมาอวยเขาอะต้องมีตัว buff โหดๆถึงจะแรงแล้วมอนหมูก็ไม่ค่อยเก่งเทียบกับเซียวเพราะเซียวเนี่ยกว้างกว่านะแล้วความแรงในความกว้างตอนนี้ก็สูงกว่าด้วยคือในปัจจุบันนี้เนี่ยโดนเซียวแซงไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> คือตัวมันก็ยังโอเคอยู่แหละแต่จะรอวันเฉิดฉายเหมือนเซียวแต่โอ้โหคงจะไม่มีใครเฉิดฉายเท่าเซียวลูกรักแล้วล่ะแหม buff ซะขนาดนั้น แล้วก็ตัวที่2ในครึ่งหลังเนี่ยก็คือหมอไปนั่นเองนะ baizhu เป็นตัวละคร support ธาตุไม้ที่มีความสามารถในการ heal และเสกโล่ให้กับเพื่อนแถม buff ความเสียหายจากการทำปฏิกิริยาได้ด้วยคือเป็นตัวละครธาตุไม้ที่โกงมากนะในปัจจุบันเนี่ยยิงใน patch ปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าหุ้นขึ้นเลยทีเดียวด้วยการมาของเทพน้ำ furina นะที่พอเอาไปเล่นกับ baizhu แล้วลงตัวมากๆในทีม Hyperbloom ที่เอาไรเดน furina นาฮิดะมาเล่นด้วยกันเป็นตี้3 Archon นะแล้วโบตัว heal เข้าไปคือ baizhu นี่เองโอ้โห ยืนสนามแปะธาตุไม้แถม heal ได้ด้วยถามว่าทำไมถึงเป็นหมอไปเพราะ furina มันลดเลือดทั้งทีมนั่นเองนะแล้วเวลามีเลือดขึ้นเลือดลดที่เป็นทั้งทีมได้ด้วยเนี่ยโอ้โห buff furina ก็ขึ้นเร็วซึ่งหมอไปเนี่ยทำหน้าที่นี้ได้อย่างลงตัวมากๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็น main ธาตุไม้เนี่ยแล้วยังไม่มีเนี่ยบอกเลยว่าเปิดมันได้เลยนะตัวดีจริงตอนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปอันดับการเปิดนะมาถึงแล้วช่วงเลือกไม่ได้เราเลือกให้นะอันดับแรกอยากจะให้อันดับพิเศษเลยเป็นอันดับที่ศูนย์เนี่ยออกมาก่อนเลยคือตัว support ตัวเดียวใน4ตัวใน patch นี้นะก็คือหมอไปนั่นเองหมอไปเนี่ยเหมาะสำหรับคนเล่นทีมธาตุไม้เป็นหลักและทีมไม่ใช่ตัวธาตุไม้2ตัวในทีมใครที่มีทีมที่กำลังจะประกอบร่างเป็นทีม Hyperbloom เทพๆอ่ะแล้วขาดตัวธาตุไม้เนี่ยผมคิดว่าหมอไปเนี่ยเป็นอันดับดีที่สุดที่สามารถเลือกเปิดได้ใน patch นี้เลยนะคือถ้าไม่ใช่นาฮิดะเนี่ยก็มีหมอไปนี่แหละที่แปะไม้ดีมากเพราะฉะนั้นคือบอกเลยโกงแน่นอนใครอยากได้คุณภาพชีวิตเล่นสบายๆมีโล่มี heal ก็สามารถเลือกเปิดหมอไปได้เลยนะฮะและหลาย ID เนี่ยก็มีตัวธาตุไฟฟ้าที่ดีแล้วเช่นชิโนบุปั้นมาแล้วตัวธาตุน้ำมีอยู่แล้วแต่ขาดตัวธาตุไม้อย่างเงี้ยหรือมีนาฮิดะตัวเดียวบางทีไม่พอนะเพราะฉะนั้น ID ที่เล่นมาแล้วสักพักหนึ่งนะหรือแม้แต่ ID ใหม่ๆซึ่งเพราะผมว่าตี้ Hyperbloom เป็นตี้ที่ปั้นง่ายไงถ้า ID ใหม่ ID ไหนมีไรเดนมีชิโนบุที่สามารถประกอบร่างได้ผมก็แนะนำหมอไปมากที่สุดเลยใน patch นี้นะแต่ถ้าเกิด ID คุณมีตี้ Hyperbloom พร้อมแล้วมีนาฮิดะเรียบร้อยเต็มตี้หนึ่งแล้วก็อีกตี้หนึ่งก็มีอย่างอื่นแล้ว ID ค่อนข้างตัวเยอะอย่างเงี้ยก็สามารถมองมาทาง DPS ได้แต่ว่าตัว damage patch นี้เนี่ย3ตัวที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องเปิดทุกตัวนะลำดับที่3เนี่ยเราให้เป็น lyney แล้วกันเพราะว่าเป็นตัวละครระดับ top tier แต่ว่ามันแอบเล่นยากส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกับตัวแนวนี้ที่ต้องใช้สมองเยอะๆนะใครที่เล่นการยูมันน่าจะเข้าใจแถม lyney เนี่ยบังคับทีมด้วยถึงจะแรงก็เลยหักคะแนนอีก ID ใหม่ก็ไม่ค่อยเหมาะ ID เก่าที่อาจจะพัฒนา ID ยังเคลียร์บีไม่ครบอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เอาจริง ID ที่ปั้นตัวหมดแล้วยังดูไม่ค่อยน่าเล่นเลยคือเอาจริงมันนั่นแหละอย่างที่ว่าผมไม่ค่อยชอบตัวเงื่อนไขเยอะเนอะแต่ถ้าแน่นอนถ้าเกิดอวยเปิดได้และเก่งด้วยต้องบอกว่าเก่งด้วยแบกได้แต่ถ้าไม่ได้อวยเนี่ยก็ตัวอื่นดีกว่านะเพราะโดยความยืดหยุ่นอเนกประสงค์เนี่ย lyney นี่คือค่อนข้างต่ำนั่นเองนะทีนี้ลำดับที่2เนี่ยก็คือ wanderer ครับเพราะอะไรเล่นง่ายหนึ่งแล้วก็ประโยชน์การใช้งานเนี่ยค่อนข้างหลากหลายคือตีมอนก็ได้สำรวจก็ได้คือผู้เล่นใหม่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างสบายแบกช่วงต้นเกมได้อย่างแน่ๆนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าที่มีตัว damage เยอะๆแล้วอย่างเงี้ย wanderer เนี่ยมันก็จะประมาณว่าไม่เท่าตัวอื่นนะมันจะมีความไม่เท่าตัวอื่นนะแต่ถ้าอยากจะอวยเนี่ยมันก็ต้องมีตัว sup แบบ sup เต็ม buff full ไปเลยด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเป็นใน Abyss ก็แอบเล่นยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็น ID ใหม่เปิดมาแบก content เปิดมาสำรวจโลกฟาร์มของเนี่ยได้เลยให้ผ่านแต่ถ้าเป็น ID เก่าที่จะผ่าน Abyss เนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเหมือนกันนะแต่ก็ให้อันดับที่2เพราะสูงกว่า lyney นั่นเองทีนี้อันดับที่1เนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก arlecchino นะ ว่าที่ตัว DPS Top Tier เก่งแน่ๆแต่ถึงจะขั้นโกงไหมเนี่ยต้องมารอดูกันอีกทีคือ arlecchino เนี่ยก็นั่นแหละนะเป็นหน้าตาของ patch อะก็น่าเปิดสุดแล้วแหละใน patch 4.6 นี้ด้วยความที่เป็นตัวละครใหม่ด้วยเรื่อง damage แรงแน่ๆผู้เล่นเก่าเนี่ยได้ใช้ชัวร์ๆผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถเปิดมาแบก ID ได้เพราะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยสำรวจได้ด้วยนะเวลากดใช้โจมตีเนี่ยก็สามารถติดปีกได้นิดหน่อยรอได้แต่ไม่สูงใช้ข้ามน้ำได้แล้ววิ่งเร็วขึ้นมากนะฮะ ถึงแม้ต้องดอกจันไว้หน่อย จะไม่ได้เหมาะกับทุก ID แบบ 100%นะแต่ก็คือน่าเปิดที่สุดแล้วใน patch นี้ เพราะฉะนั้นใครที่มองหาตัว damage ไฟเพิ่มเนี่ย และอวย ซึ่งโอ้โห ผมว่าหลายคนอวยแน่นอนเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ย เรื่องดีไซน์เนี่ยผมให้อันดับ top ๆในเกนชินเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อวยเนี่ยก็จับไปได้เลยนะไม่เสียดายแน่นอนนั่นเองนะ เราก็เลยยกให้ Arlecchino เป็นลำดับที่ 1 ใน patch 4.6 นี้นั่นเองนะครับ นี่แหละก็คือซีรีส์เลือกไม่ได้ เราเลือกให้ใน patch 4.6 ของ Genshin Impact นะ คิดเห็นยังไงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม และใครที่จะเปิด Arlecchino แล้วดูมาถึงตอนนี้ ก็ขออวยพรให้ไม่หลุด rate นะลองใช้เพจจาก Golden Term Game ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจบถึงตอนนี้ และอยากดู topic ไหนอีกจากเกม Genshin Impact หรือ Honkai Star Rail ก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย